ตอนนี้ทุกคนมีหน้านี้กันแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนมี panel ที่ทำการโหลดเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์จะเข้าไปใน Dynamo เลยนะคะ ไปที่ Manage นะคะ แล้วกดไปที่คำว่า Dynamo หลังจากนี้อาจารย์อยากจะขอให้ทุกคนใจเย็นๆในการทำ Dynamo นิดนึงเนาะเนื่องจากว่ามันจะเริ่มมีการใช้เอ่อการ์ดจอที่มากขึ้นนะคะ ไปที่ New นะคะ กด New เข้าไปได้เลย อาจารย์จะขอเปิดหน้าเต็มตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือกระดานทำงานของ Dynamo นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น workspace เนาะ เป็น workspace แล้วก็ข้างหลังของ workspace อ่ะเขาก็จะเรียกว่าเป็นตัว background ที่เป็น ทรี ดี preview ก็คือเหมือนเราทำอะไรคำสั่งเราทำอะไรไปบ้างแล้ว มันก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็คือไอ้ตรงนี้เรายังไม่ได้มีการทำอะไร เพราะฉะนั้นมันก็จะยังขยับอะไรไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็เราจะเริ่มงานกันเลยนะตอนนี้เนาะ โดยการที่เราจะต้องโหลดเอ่อ mass เข้า mass เหล่านี้นะคะ เข้าไปในคำสั่ง Revit นะคะ ซึ่งคำสั่งเบื้องต้นเวลาเราจะเรียกคำสั่งขึ้นมาเนี่ย ถ้าโดยปกติก็คือเราจะเราจะ search แล้วกดแล้วจำชื่อแบบนี้เอาก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้ใช้เยอะๆแบบเยอะมากๆเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Revit Element ตัวนี้นะคะ เนี่ยคำสั่ง library มันแบบมันเยอะหูแตกมากเลยทุกคน ก็เลยแบบเราอาจจะไม่สามารถ run through ทุกอันตรงนี้ได้เนาะ เราเลยใช้วิธีว่าเออมาแนะนำแล้วกันว่าอันนี้ใช้บ่อยจะเป็นอะไร ซึ่งโดยปกติเวลาเราสร้าง mass หรือโมเดลหรือโปรเจกต์อะไรก็ตามที่มี Revit เป็นมี element แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเรามี element ที่เป็น open panel เป็น rhomboid หรืออะไรพวกนี้แล้วอย่างนี้ถูกปะเราค่อย import สิ่งที่เราสร้างเข้าไปใน Dynamo อีกที แล้วใช้คำสั่งในใน Dynamo เสร็จแล้ว run Dynamo เสร็จมันก็จะแปลงสภาพในหน้าโปรเจกต์ให้ แล้วเราค่อยเอาหน้าโปรเจกต์เนี้ยไปโหลดเข้าสู่ไม่ใช่หน้าโปรเจกต์สิ ในหน้า mass เนี้ยโหลดเข้าสู่โปรเจกต์อีกทีหนึ่งค่ะ ทุกคนไม่งงเนาะ ถ้างงถามอาจารย์ในคลาสได้นะ โอเค ทางนี้อาจารย์จะขอเริ่มจากนี้ก่อนเลยนะคะ โดยการสร้าง โดยการโหลดโมเดลที่เป็น Family มานะคะ เราใช้เราทำ Family อะไรไปแล้วคะ เราทำ Family ที่เป็น Family Type อ่า ถ้ามันถ้ามันเล็กก็ใช้ scroll bar ซูมเข้าไปได้นะคะ เราใช้ เอ่อ เราทำ Family Revit Family มาแล้วชื่อ Open Panel ใช่ไหม อ่า กดคลิกลงแบบนี้นะคะ ก็จะเห็น Family ที่เราเพิ่งโหลดเข้าไป เลือกได้เลยนะคะ ทีนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนนี้อาจารย์แนะนำว่าข้างล่างตรงนี้นะคะ แถบด้านล่างบริเวณนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนปรับเป็น automatic ก่อนเนาะเพื่อให้มัน run แบบทันที เวลามัน run ทันทีเนี่ย ผลมันก็จะออกมาอยู่บริเวณบาร์นี้นะคะ ว่ามันจะเป็นคำเป็นแบบว่า เออ Family ที่เราเลือกนะ คือ Open Panel จบอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำการเลือก Panel Family อันเนี้ยแบบออกมาให้เห็นนะคะ ก็บอกเขาว่าเราต้องการจะเอา all elements นะคะ of family type คือจะเอามันทุกตัวออกมานะคะ โอเค ใช้คำสั่งนี้แล้วก็ต่อปลั๊กได้เลยนะคะ ที่นี่ถ้าเป็น Rhino นะคะ ไอหนึ่งคำสั่งอันนี้จะเรียกว่า component แต่ใน Dynamo นะคะ เขาจะเรียกอันนี้ว่า node ซึ่งอาจารย์ขออภัยนะ ถ้าจะเรียกสลับไปสลับมาบ้างในบางทีนะคะ เออ แต่ว่านี่ก็คือเรียกทั้งสองอย่างนั่นแหละ component กับ node นะคะ ความหมายเดียวกัน ทีนี้พอเรารันออกมาแล้ว มันก็จะขึ้นว่าเรามี panel อยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้า panel นะคะ อันนี้อาจารย์จะหมุด node อันนี้เอาไว้ก่อนเลยเนาะ ซึ่ง สี่ร้อยสี่สิบห้า หมายความว่าอะไร หมายความว่าตรงนี้ค่ะ ที่เรารันไปเมื่อตะกี้แปะเข้าไปอะค่ะ มีทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้า ชิ้นเนาะเราเวลาเรามานั่งเปลี่ยนกันก็ตาแตกอยู่เนาะ โอเค ทีนี้เราจะเข้าสู่การเซต เอ่อ พื้นที่ที่เราอยากจะให้มันเปิดให้มันปิดแล้วค่ะ อันเนี้ยอาจารย์ต้องซ่อน Dynamo ก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปที่ตัวเอ่อตัว Revit อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปที่หน้า Mass ตัวนี้ เราจะสร้าง เส้น reference ขึ้นมาสามเส้น อาจจะเป็นเป็นวงกลมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพื่อบอกว่าเนี่ยฉันอยากจะให้บริเวณช่องตรงนี้มันเปิด เนี่ยฉันอยากจะให้บริเวณช่องตรงนี้มันปิดค่ะ เราจะไปที่ เอ่อ floor plan ก่อนนะคะ ไปที่ project project browser เนาะแล้วก็เลือกที่ชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ คือเราก็จะเห็นว่าเนาะเรามี panel อย่างเงี้ยแปะอยู่สามแผ่นใช่ไหมคะ แต่เรากำลังจะสร้าง reference นะคะ ขึ้นมาเราไม่ได้จะสร้างโมเดลอะไรขึ้นมาเนาะเราเอา reference เราจะสร้าง reference plane ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแผ่นที่เอาไว้ทำงานเป็นเส้นร่างเท่านั้นเองนะคะ ก็กดไปที่ plane แล้วเลือกที่ line ตัวนี้ได้เลยเนาะอาจารย์จะสร้าง line แรกนะคะ อยู่ขนานกับเอ่อ panel ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ line ที่หนึ่งมาแล้วนะคะ มันจะบอกให้ตั้งชื่อ เราตั้งชื่อเลยเบอร์หนึ่งแบบนี้นะคะ enter มันก็จะมีหัวเบอร์หนึ่งตรงนี้บอกว่าเส้นนี้คือเส้น reference plane เบอร์หนึ่งนะ ต่อมาเราจะสร้าง reference plane เบอร์ที่สองนะคะ โดยการสร้างอีกแกนหนึ่งที่มันจะหันเข้ากับ facade ฝั่งนี้ แล้วก็สร้างชื่อว่าเป็น reference plane ที่สองแบบนี้นะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะก็ เราจะเริ่มวาดเอ่อ boundary สำหรับให้มันเปิดปิดนะคะ ไปที่ หน้าตอนนี้ก็จะเป็น north south east west เนาะ north south east west เราไปที่หน้า south กัน โอเค เราอาจจะมองไม่เห็นว่า reference plane อยู่ไหนอะไรยังไงเนาะแต่ว่าเราจะ กด set อันนี้ค่ะ เข้าไปที่ set work plane ทีนี้น้องจะถามว่าให้เราทำงานอยู่บน reference plane อะไรนะคะ แล้วก็โอเค เราทำอยู่บน reference plane หนึ่งก่อน โดยการกดโอเค ทีนี้ reference plane หนึ่งอ่ะมันมันเสร็จแล้วว่าเราอยู่บน reference plane หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้างเส้น reference ตัวนี้นะคะ โดยที่อาจารย์จะสร้างวงกลมขึ้นมา อาจารย์อาจจะวงตรงนี้ หนึ่ง วง นะคะ วงตรงนี้ อีกหนึ่งวงแบบนี้ มันจะเป็นขอบเขตที่อาจารย์จะบอกว่า เออ ตรงนี้จะเป็น เป็นช่องที่จะให้ panel parameter ของ panel นั้นๆทำงานว่ามันเปิดหรือมันปิดนะคะ เราไปต่อที่หน้า Eastland ที่เราวางเอ่อ a reference plane ที่สองอะค่ะ ไปเซตที่ reference plane แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น plane สองนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เข้า reference แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา อาจารย์อาจจะเอาวงกลมที่สองอยู่มุมๆหน่อย คืออยากให้มุมๆมันเปิดเยอะๆอะแล้วอยากให้ขอบๆมันปิดเนาะอาจจะเป็นเรื่องของแบบมุมมองอะไรอย่างนี้ เปิดปิดเปิดปิด อ่าโอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ สร้าง sizing อาจารย์แนะนำว่า sizing ประมาณอาจารย์ก่อนเนาะจะได้เห็นเห็นเห็นผลพอๆกันเห็นผลคล้ายๆกันเนาะทีนี้ไปที่หน้า ทรี ดี view นะคะอืมเราจะเห็นเห็นไหนอะเส้นตัวนี้นะคะ เห็นเส้นตัวนี้แล้วก็เห็นเส้นตัวนี้เนาะบางๆอยู่สามเส้นที่อาจารย์สร้างเอาไว้นะคะ ซึ่งเส้นเนี้ยมันจะไม่ attach อะไรกับโมเดลเลยเว้ยมันคือเส้น reference นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะไปที่ Dynamo กันต่อนะคะ ใน Dynamo เนี่ยเขาก็เราจะสามารถทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เข้าซูมเข้าซูมออกของฝั่ง Revit ก็ได้ แล้วก็เอา Dynamo มาไว้ข้างซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ หน้า Library ถ้าไม่ได้ใช้ก็กดมันไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะหลักๆเราจะพิมพ์เอาเนาะโอเค ทีนี้เราจะไปกันต่อที่การเลือกวงกลมอันนี้แล้วเซตให้มันเป็นเซตให้น้องเป็นเอ่อเป็นเหมือน reference line ให้กับเราผ่าน Dynamo นะคะ ไปที่ select model element กดคลิกซ้ายนะคะแล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็พิมพ์ select model element เติม s ด้วยนะคะ เพราะเราจะเลือกวงกลมสามวง อ่าน้องก็ขึ้นมาแบบ question mark ว่าวงกลมอยู่ไหน ทีนี้เวลาเราเลือกวงกลมมันจะปวดหัวนิดนึงค่ะตรงที่เราอาจจะต้องเราเราเลือกได้แค่หนึ่งครั้งอะเพราะฉะนั้นเวลาเรากดเลือกอะค่ะ ตอนนี้มันยังเลือกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เราใช้วิธีเข้าไปที่หน้า Revit อย่างนี้นะคะ กด Control สามตัวนี้ เพื่อที่จะเลือกทั้งสามเส้นนี้ก่อน แบบที่ยังไม่ต้องไป select อะไรทั้งสิ้น เสร็จแล้วค่ะ ขอ minimize นิดนึง บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ มันจะมีแว่นตา อันนี้นะคะ เราให้กด isolate element มันจะทำการ hide ทุกอย่างที่เราไม่ได้เลือกนะคะ เราก็จะเหลือแค่ไอ้วงกลมสามวงเนี้ยขึ้นมา ทีนี้เข้าไปใน Dynamo มาอีกรอบนะคะ กด select ค่ะ select ปุ๊บ ให้ลากอันนี้นะคะ คุมทั้งสามวงนี้ปึ้ง มันจะออกมามีสามค่าตัวนี้นะคะ ทีนี้มันรู้แค่ว่ามันเลือกโมเดลที่มีชื่อว่าสามสามเก้าสี่หนึ่งสามสามเก้าหกห้าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็จะต้องแปลงให้ให้ element เนี้ยค่ะ มีมีคุณสมบัติเป็น geometry ในงาน Dynamo เนาะ เราก็จะไปทำใส่คำสั่ง element จุด geometry นี่ โอเค element geometry อุ๊ย มันมันซ่อนอยู่ข้างหลัง โอเค อยู่นี่จ้ะ โอเค เราลาก element นี้ไปแปะนะคะ อ่า ฮัลโหล น้องมาแล้วนะคะ น้องมีเส้นลอยๆ อยู่แถวๆนี้ ซึ่งถ้ามันลอยเป็นอากาศธาตุก็ไม่เป็นไรนะคะ วิธีการที่จะแบบคุมวงกลมอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือมันจะอยู่ในหน้าต่างอีกหน้าหนึ่งที่มันแบบเหมือนเป็นเบลอๆอยู่ด้านหลังเนาะ เมื่อเรากดไอ้เครื่องหมายอันนี้ค่ะ อันนี้คือความหมายก็คือเรากำลังทำงานอยู่บน work plane ที่เป็นตัว node แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ จะเป็นการทำงานบน mass ซึ่งแต่ mass พวกนี้เราเรากดอะไรไม่ได้เนาะดูได้อย่างเดียว หมุนได้ หมุนได้อะไรได้นิดนึงนะคะ เนี่ยหมุนได้อะไรได้ พอให้ดูได้ เพราะว่า mass พวกนี้มันเกิดขึ้นจากคำสั่งที่เราสร้าง node พวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดเลยเนาะโอเค มันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถสวิชไปสวิชมาได้แล้วแต่แต่ว่าอาจารย์ก็อาจจะเน้นที่ดูตรงจอ Revit เป็นหลักอะไรประมาณนี้เนาะต่อมาค่ะเราทำให้วงกลมที่ตอนแรกเป็น element ใน Dynamo เนี่ย ให้มันกลายเป็นน้อง geometry ทีเนี้ย geometry ถ้าเราอยากจะให้มันสามารถที่จะไป match กับตัวอาคารได้เนาะตอนนี้ถ้ากลับไปที่เออหน้า Revit เราจะกลับไปเปิดอันนี้ก็ได้นะ reset temporary hide isolate อันเนี้ยเออก็เปิดจะได้เห็นน้อง facade เหมือนเดิมเนาะกลับไปที่ Dynamo ทีนี้เราอยากจะให้ไอ้วงกลมอันเนี้ยค่ะ เข้าไป attach กับตัวเอ่อ panel มันเนาะเพื่อที่จะไปทำการล็อกว่า panel อันไหนที่จะต้องทำงานให้มันเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนอื่นก็คืออาจารย์ขอสร้าง geometry ตรงนี้ให้เป็น surface ซะก่อนเนาะเออเป็น surface by patch คือคุณสมบัติของ surface by patch อะมันจะช่วยให้เส้น curve ที่เราสร้างกันใน Revit อะค่ะ แปรสภาพเป็น surface ได้ง่ายขึ้นเนาะคือการทำงานของตัวเอ่อ Dynamo อะมันเป็นการเอ้ยตัว Revit อะมันไม่ได้เหมือนเอ่อ Rhino ตรงที่เราสร้างงานจาก surface edge ใช่ป่ะแต่เราสร้างไอ้พวกเนี้ยมันเป็นโมเดลเลยอะมันคือมันมีคุณสมบัติในเส้นในพื้นใน surface ในอะไรของมัน มันไม่ใช่แค่จะ surface มันอาจจะเป็นผนัง มันอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่มันสามารถทำงานเป็นวัสดุชิ้นหนึ่งได้อะเพราะฉะนั้นหลักการมันเลยอาจจะต้องแตกต่างกับ Dynamo ตรงที่ Dynamo มันจะต้องถูก declare เส้นหรือของที่เราสร้างกลับไปสู่ความเป็น geometry อีกครั้งอะไรประมาณเนี้ยมันจะดูทำงานกลับไปกลับมานิดนึงเนาะแต่อันนี้ก็คือค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไปเนาะแต่ว่ามัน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 ดีแน่นอนค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงก็ไปต่อเนาะทีนี้เราสร้าง surface ขึ้นมาได้แล้วปุ๊บอะเราจะพยายาม flatten list มันนะคะทำให้ list มันแบบเคลียร์เคลียร์ที่สุดเนาะวิธีการก็คือใช้ตัว list flatten ตัวนี้จริงๆมันก็เป็นตัวแบบเอาไว้แสดงอะว่าเออจาก element เหล่านี้ออกมาเป็น list แล้วมีเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะอ่าโดยสรุปตอนนี้เรามี surface ทั้งหมดสามก้อนนะคะ แต่ตอนนี้ตอนแรกเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบ list of surface ตอนนี้เรามี surface สามชิ้นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเคลียร์ประมาณนี้ ทีนี้เราต้องสร้าง poly surface ให้เวลาเราเลือกอ่ะเหมือนกับให้สามสามสามแผ่นนี้เวลาเราเลือกมันเหมือนทำงานด้วยกันอ่ะก็ให้มันเป็น poly surface ไปเลยเนาะก็อีกนิดนึงนะคะ เป็น poly surface เยอะหน่อยนะทุกคนสู้ๆ by join surface set ด้วยนะ เติม s อืมเหมือนเรามี surface สามชิ้น แต่เราอยากให้สามชิ้นนี้มีคุณสมบัติในการทำงานเหมือนกันก็จอยมันไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ poly surface หนึ่งชิ้นถ้วนแล้วถูกไหมคะ โอเค ทีนี้ เราจะเอา polysurface เนี่ยสามแผ่นเนี้ย polysurface ชิ้นเดียวเนี่ยค่ะ เอาไป map location ของไอตัวผนัง panel ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ location ของผนัง panel ก่อนเนาะ ด้วยการกำหนด element get location นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งหนึ่งที่ช่วย เวลาที่เหมือนที่อาจารย์เลคเชอร์ไปเมื่อคราวที่แล้วเนาะว่าเวลาทำงานกับ Dynamo สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่อง location ใช่ไหมคะ ทุกงานที่เราสร้างอยู่มันเริ่มจากศูนย์ศูนย์ก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้ถ้ายังสังเกตดีๆ ก็คือถ้าเราไม่มานั่งปรับ ค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ แบบนี้แล้วก็มีการหมุด location อย่างเงี้ยขึ้นมา อันนี้ทุกคนอย่าตกใจ อาจารย์เอา element ตัวนี้นะคะ ที่มันเป็น สี่ร้อยสี่สิบห้า panel เนี่ยค่ะ เอามาเข้าคำสั่ง node element get location เพื่อให้ได้ location สี่ร้อยสี่สิบห้า location นี้ขึ้นมานะคะ ถ้าดูเป็นนี่อ่ะ ถ้าดูเป็นค่าไอค่าที่เราได้มาเนาะ มันจะเป็นเอ่อ x y z อะค่ะ เนี่ยชาดา เนาะ พอเราได้ x y z ตัวนี้ขึ้นมาจะขออนุญาตปิดเนาะอันนี้ พอเราได้ x y z ตัวนี้ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเอาสองอันนี้มาอโบกันได้แล้วอะมันเอามาต่อกันได้แล้วอะด้วยการใช้เอ่อ geometry distance tool ค่ะ วิธีการต่อของเราคือเราไม่ได้เอามาต่อแบบเชื่อมติด แต่เราเอามาหาค่าระยะความห่างค่ะ เพื่อที่จะให้รู้ว่า panel ที่ยิ่งอยู่ไกล ก็จะยิ่งเปิดน้อย panel ที่อยู่ใกล้วงกลมก็จะยิ่งเปิดมาก ทุกคนนึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเราเลยจะหาระยะความห่างระหว่าง อย่างเช่นถ้าอาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์ลงเข้าไปดูตรงเนี้ยเป็นจุดๆอ่ะ อันนี้มัน reference panel หนึ่งนะจุดจุดล่างสุดก็ panel แบบชิ้นสุดท้ายอ่ะ ทีนี้คือจุดเนี้ยมันก็จะอยู่ห่างจากวงกลมมากสุด แปลว่ามันก็จะเป็นช่องที่มันปิดมากที่สุด แต่ถ้าอย่างจุดแถวๆเนี้ยมันยิ่งอยู่ใกล้วงกลมมากเท่าไหร่ช่องมันก็จะยิ่งเปิดค่ะ อันนี้คือความตั้งใจของเรา เพราะงั้นเราใช้คำสั่ง geometry dot distance to เนาะนี่โอเคแล้วเรามี geometry แล้วอยู่นี่นะจ๊ะ ซึ่งก็คือ panel แล้วเราก็มี surface ที่เป็นอีก geometry หนึ่งนะคะ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็จะได้มาซึ่งค่าที่เป็นระยะห่าง อาจจะห่างห้าสิบเมตรสี่สิบเก้าเมตร อะไรเมตร โอ้โห ห่างโคตรนะคะ ทีนี้ อ่า เรารู้แล้วแหละ มันคือชื่อ มันคือเหมือนกับว่าเป็นระยะห่างที่บอกว่าอันไหนมาก อันไหนน้อยเนาะ ทีนี้ค่ะ เราจะต้องแปลค่าความมากน้อยอ่ะให้เป็นค่าของการเปิดปิดตัว panel ค่ะทุกคน เหมือนเรารู้แล้วว่าว่าไอ้ panel เนี้ยมันว่าเรารู้แล้วว่าระยะห่างมันเท่าไหร่ ยิ่งห่างมาก panel ยิ่งปิด ยิ่งห่างน้อย ยิ่งห่างน้อย panel ยิ่งแคบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมาทำการ mapping ไอ้ค่าเหล่านี้ด้วยกันนะคะ โดยการใช้คำสั่ง node remap range โทษทีไม่ใช่ remap change นะคะ remap range ซึ่งเนี่ยน้องเขาก็จะมีอ่ะเราก็จะกำหนดตัวเลขมาว่ายิ่งคือเลขอะเรารู้อยู่แล้วมันมีมากสุดไปน้อยสุดอะเนาะก็ดึงมาก่อนตัวนี้ แต่ทีเนี้ยเราจะให้ค่ามากสุดหรือค่าน้อยสุดอะเป็นค่าเท่าไหร่ ในในตาราง สี่ร้อยสี่สิบห้า list ตัวเนี้ยมันคือเราไม่รู้ว่ามากสุดน้อยสุดเท่าไหร่มันก็เยอะอยู่อะเนาะแต่อาจารย์รู้แค่ว่าไอ้ค่า panel เปิดปิดอะจำจำเลขได้ใช่ไหมคะ มันมีแค่ศูนย์จุด ไม่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้อะถึง ศูนย์จุดสี่เก้าห้า ไหม เพราะว่ามากสุดคือ ศูนย์จุดห้า เราทำไม่ได้แล้วมัน intersect กันแล้วอะในขณะที่น้อยสุดถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีบานกรอบด้วยซ้ำไปอะถ้าเอาเลขให้มันแบบ make sense ก็อาจจะเป็นบานกรอบสักประมาณแบบ อันนี้ไปที่คลิกขวา search แล้วไปที่ number นะคะ เพื่อ key number ลงไป พอเราเลือก number อันนี้มาเรากด Ctrl C Ctrl V เพื่อสร้างซ้อนได้เลยนะ ทีนี้อาจารย์จะกด minimum ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เราแล้วกันเนาะ อันนี้แต่แต่คือเข้าใจตรงกันเนาะว่ามันคือเซตบานกรอบที่บางสุดที่เราจะรับไหวนะคะ มันไม่ใช่เซตบานกรอบด้วยเถอะทุกเธอ มันคือมันคือเลขค่าค่า unit มันเฉยๆอะที่เรากำหนดพารามิเตอร์อะอืมส่วนมากสุดตอนนี้ค่ะ เราเอาที่ ศูนย์จุดสี่เก้าห้า ก่อนไหม ศูนย์จุดสี่ห้า หรือ สี่เก้าห้า ศูนย์จุดสี่เก้าห้า ก็ได้อะโอเค ไปที่ max ตัวนี้ค่ะ เอาละน้องก็จะได้ค่าเลขใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นค่าชดเชยกันนะคะ ว่าอย่างตอนแรกตอนนี้เมื่อกี้มันแบบห้าสิบหกนี่ก็ไม่ได้น้อยเนาะก็เยอะใช่ป่ะ พอมันเยอะอ่ะ มันก็จะยิ่ง เอ่อ ยิ่งห่างมาก ยิ่งห่างเยอะห่างเยอะใช่ไหมเธอ มันก็จะยิ่งปิดจำได้ไหมว่าเลขปิดสูงสุดที่มันทับกันเลยคือ ศูนย์จุดห้า ถ้ายิ่งปิดก็แปลว่าเลขยิ่งตรงนี้ก็จะยิ่งมากตามก็ ศูนย์จุดสี่หก ก็ก็เกือบปิดถูกปะเออ ประมาณนี้ค่ะ เลขเลขมันก็จะ random ไป แต่ว่ามันก็จะ random ในเอ่อ range ที่เรากำหนดเอาไว้นี้นะคะ ทีนี้อีกนิดนึงค่ะ ก็คือเราจะไปสร้างตัว element set parameter set dot นะคะ แล้วก็ set parameter by name เลยนะคะ ทุกคนยังจำชื่อ parameter กันได้ใช่ไหมว่า parameter ที่เราเอาไว้กำหนดค่าแบบกว้างยาวกว้างแบบกว้างแคบกว้างแคบคือชื่ออะไรนะ ชื่อเดียวกันกับชื่องานเราเนาะก็คือ open parameter ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตลากน้องจุด parameter ทั้งหมดนี้นะคะ สี่ร้อยสี่สิบห้า ค่า สี่ร้อยสี่สิบห้า แผ่นเนี่ยมาที่ element นี้ก่อนเลยนะคะ อย่างแรก แล้วก็สิ่งที่อาจารย์อยากจะทำนะคะ อันนี้ก็ขอเตือนก็คือเดี๋ยวมันจะเริ่มใช้การรันที่มากขึ้น มันจะเริ่มใช้การ์ดจอมากขึ้น อาจารย์จะเปลี่ยนจาก automatic ตรงนี้นะคะ เป็น manual หมายความว่าผมว่าเราเราปลักทุกอย่างเสร็จแล้วอะเราจะต้องมากดรันเพื่อให้มันแสดงค่าเนาะแต่เมื่อกี้มันแสดงค่า automatic มันก็เลยขึ้นจุดขึ้นนู่นขึ้นนี่เร็วนะ แต่เดี๋ยวพอมันเป็น panel เราปุ๊บอะอย่างตอนนี้อาจารย์ใช้โน้ตบุ๊กอาจารย์ก็เครื่องเริ่มเริ่มปั่นร้อนแล้วนะคะ โอเค ไปกันต่อนะทุกคน ทีนี้เราต้องใส่ชื่อตัวไอ้นี่เข้าไปอะไรอะชื่อพารามิเตอร์ที่เราเซตเข้าไปนะคะ อาจารย์ใช้คำว่า string นะ มันก็จะเป็นตัวกำหนด เออเออ ก็พิมพ์ text เข้าไป on open panel นี่นะคะ อืมพิมพ์ไม่ถูกต้องเนาะตัวเล็กตัวใหญ่ และ value ค่ะ ที่เราจะเอามาแทนค่าก็คือ value ที่เราได้จากการ remap ตัวนี้ค่ะ value โอเค ทุกคนพร้อมเนาะอาจารย์ก็จะกดทำการกดเอ่อ run ตัวนี้นะคะ ก็ให้เวลามันหมุนนิดนึงนะทุกคน อืม มาแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องอาจารย์กำลังจะกรีดอ้าวล่ะ โอเค ทุกคนเริ่มเห็นแล้วเนาะ step ของการเปลี่ยนช่อง panel มันเปลี่ยนไปเนาะ สังเกตว่าบริเวณที่อยู่ใกล้วงกลมที่สุดอะค่ะ มันก็จะอยู่ที่ความหนาของบานกรอบที่อาจารย์กำหนดเลยอะศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์จุดศูนย์สามเนาะใช่ไหมคะ แต่พอยิ่งห่างจากวงกลมมาเท่าไหร่ ซึ่งเนี่ย panel ฝั่งนี้มันก็ work ด้วยเนาะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ มันจะเป็น reference line ที่มันขนานกับไอตัวแผ่นแผ่นนี้ก็ตาม แต่ว่าอันเนี้ยมันเฉียง แต่มันก็ยัง มันก็คือเรื่องของที่เราหมุดไอตัว panel แล้วว่ามันอยู่ห่างจากวงกลมเท่านั้นเท่านี้ เองก็ต้องแคบลง เองก็ต้องกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ปะเช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งห่างก็จะยิ่งแคบ แคบจนเหลือรูแค่นี้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มทำงาน panel มันเริ่มทำงานตามคำสั่งของเราแล้วค่ะ ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ดูหน้าฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้วงมันใหญ่หน่อยเนาะ มันก็จะ open เยอะมากเลย แล้วก็จะมีแคบมาตรงนี้นิดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ Dynamo มาช่วยในการ random sizing เนาะ ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องทำการ test ไปเรื่อยๆในแง่ของเฮ้ยวงกลมมันจะกว้างจะยาวหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่ามันมีข้อกำหนดอะไรไหมในการกำหนดตำแหน่งเหล่านี้ก็คือขึ้นอยู่กับงานออกแบบของเราด้วยนะคะ เรียบร้อยเรา run ได้โมเดลตัวนี้ออกมาแล้วเนาะ อาจารย์ก็จะ อันเนี้ยไอจุดสีน้ำเงิน หรือว่าเส้นวงกลมสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดจาก Dynamo เป็นคนคิดค่าขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโมเดลที่ถูกสร้างเนาะแล้วเราก็สามารถปิดมันได้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์ย้อนกลับไปตรงนี้ที่เป็นพวกจุดอย่างเงี้ยไอเอาเราเอาติ๊กคลิกขวาแล้วก็ติ๊ก preview ออกอะค่ะ มันก็จะหายไปแล้วแบบนี้นะคะหรือถ้าวงกลมไม่อยากให้โชว์ก็ติ๊ก preview ออกแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ติ๊ก preview ออกได้ มันก็จะทำให้เราเห็นในตัวพวกเส้นพวกนี้ได้เคลียร์ขึ้นแล้วนะคะ อืม ทีนี้ก็อาจารย์จะขออนุญาตกับเอ่อกด save ก่อน อย่างแรกกด save ก่อนนะทุกคน Control save ก่อนนะคะ Dynamo ก็ save เก็บไว้ได้เลยนะคะ ตัวแพไอตัว node ตัวนี้นะคะ ก็ save เป็นชื่อของเราก็ได้ เอ่อ open panel Dynamo open panel อ๋ออาจารย์ save ไว้อย่างนี้ open panel param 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 ศูนย์สองเป็นไฟล์ Dynamo แล้วกัน save โอเค save แบบนี้พอมันเปิดขึ้นมาใหม่อะค่ะ สิ่งที่เราอาจจะต้องเซตใหม่ก็จะมีแค่สองตัวนี้ บางทีค่ามันจะหลุดไปเราก็แค่บอกว่าเออเราจะเลือก Open Panel นะ เป็น Family ที่เราทำแล้วก็ไป select ไอ้ circle ที่เราจะต้องการให้มันจัดการเรื่องเอ่อพื้นที่ตรงไหนที่จะให้มันเปิดอะเซตแค่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วที่เหลือก็กด run แล้วมันก็จะกลับมาปกตินะคะ ทีนี้จะขอซ่อนหน้านี้ไปแล้วก็กลับมาสู่หน้าหน้าทำงานของเราที่เป็น Family นะคะ ตอนนี้เราก็จะสามารถโหลด Family ได้แล้ว อาจารย์ขออนุญาตไปเปิดไฟล์โปรเจกต์เลยเนาะ New Project ค่ะ อือฮึแล้วก็ อ่ะ อย่าลืม save นะทุกคน save ก่อน save ก่อน Open Panel อ๋อ Family ไปใช้ได้ถ้าเราจะใช้นะคะก็อันนี้มีโปรเจกต์ค่ะเริ่มไม่ติดทุกคน โอเค แล้วก็สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกสุดไปที่ view ก่อน user interface แล้วก็เปลี่ยน browser organize นะคะให้เป็นทำงานแบบ not on sheet นะคะเพราะเราทำงานกับโมเดลนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะทุกคนก็จะทำงานเราก็ไปเปิดที่ preview อย่างนี้ได้นะคะ โอเค ทีนี้เส้นพวกนี้เราจะลบออกก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ manage ค่ะ ไปที่ project เอ่อ unit นะคะ หรือว่ากด ยู เอ็น นะคะ ปรับให้เป็นเมตรก่อนเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ โอเค โอเคค่ะ เอาละเรามีหน้าโปรเจกต์พร้อมทำงานแล้วเนาะ กลับไปที่ ทรีดี ที่เป็น อ่า อันนี้นะคะ load into project เลยค่ะ อันนี้โปรเจกต์ที่เราขึ้นใหม่ อันนี้ก็คือโปรเจกต์สามนะคะ กดโอเค ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะไฟล์มันค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะ นี่ขนาดเป็น panel ที่เป็น panel อย่างเดียวเนาะ แล้วก็เป็นไซส์ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่ห้าสิบเมตรก็ใหญ่อยู่เนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะไฟล์มันก็จะเริ่มหนัก คอมมันก็จะเริ่มทำงานมากขึ้น ก็ถ้าแนะนำคืออาจจะเปิดเป็น wireframe ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันทำงานหนักเกินไปนะคะ ทีนี้ค่ะ ตัวงานมันจะบังคับเรียกตัวแปลนขึ้นมาเลยนะคะ เป็น แอล หนึ่ง Architecture ตัวนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราแปะไปที่จุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ กดคลิกขวาไอ้คลิกซ้ายเลยค่ะ กดคลิก เราเราเลือกให้มัน work plane มัน start ที่ แอล หนึ่ง เนาะ ก็คือเหมือน start ที่ชั้นชั้นหนึ่งนั่นแหละนะคะ แผ่น facade เราก็จะวางอยู่บนชั้นหนึ่ง โอเค เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็น property เราเป็น mass เป็นแบบ facade open panel อันนี้นะคะ โอเค ก็ให้เวลามันในการโหลดนิดนึงเนาะเอาไปที่คำว่า modify นะคะ เพื่อเป็นการสิ้นสุดการวางโมเดล ทีนี้เราไปที่ สามดี ดูค่ะ อ่า โอเค เราก็จะเห็นโมเดลของเราที่มีการปรับขนาดแล้วนะคะ อย่างชัดเจน อันนี้เป็นการโชว์เป็นแบบ hidden line อยู่นะ visual style ถ้าเราเปิดเป็น texture หรือว่าเป็น realistic ตัวนี้นะคะ ก็เราจะเห็นมันเป็นวัสดุที่ถูกต้อง แต่ที่เหลือข้างหลังเรายังไม่ได้ใส่ material อะไร มันก็จะกลายเป็น คือเหมือนเราก็ต้อง double click เพื่อไปแกะกลับไปแก้ mass แล้วก็โหลดตัว material เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ input material เข้าไปใน mass เหล่านี้ถูกไหมคะ เราทำแค่สามแผ่นแรกอะไรเงี้ย แต่นักศึกษาก็สามารถที่จะแบบเอามันไปประยุกต์ใช้ต่อได้แล้วอะค่ะ สิ่งที่อาจารย์แนะนำได้ก็คืออยากจะให้ทุกคนอะเอ่อตอนสร้าง mass อะค่ะทำทำ rhomboid แล้วก็ปรับ maximum ให้ให้เรียบร้อยก่อนเพื่อให้ได้ตัวเลขไอ้ rhomboid ที่เหมาะสมที่เรามองเห็นแล้วว่ามุมมันจะไม่ชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยทำ panel ขึ้นมาจะดีที่สุดนะคะ อันนี้อาจารย์ทำงานกลับกันนิดนึงว่าเราเริ่มจากการสร้าง panel ก่อนแล้วเราค่อยไปทำตัวฟาเออ facade ใหญ่ใช่ไหมมันก็เลยอาจจะยังไม่ลงตัวตรงนี้เท่าไหร่นักนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จของการที่สามารถจะสร้าง Revit Family ที่ปรับพารามิเตอร์ได้ แล้วเราก็สามารถปรับพารามิเตอร์ได้เบื้องต้นเนาะผ่าน Dynamo นะคะ